ดูไหมมันจะมีตัวเลขเห็นปะเธอก็เอาน้ำมะนาวใส่ในปริมาณที่ อ่ะช้อน ตักน้ำมะนาว ใส่ โอ้ตักเยอะๆก็ได้นะ <laughs> เมื่อไหร่จะเต็มละลูก อ่ะเอามา เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ เลขมันมีเลขเห็นปะ ใส่ ปึ๊บไป อ่ะ ใส่น้ำตาล เอาเป็นช้อน เวลาตักต้องตักเป็นช้อนอันนี้คือ1ช้อน แล้วก็ใส่ แล้วก็ คนให้เกลือกับน้ำตาลละลาย แล้วใส่น้ำโซดาลงไป นิดหนึ่งไม่ต้องเยอะถือแน่นๆ เอาคน ให้ละลายนะ ละลายหรือยังเอาชิม หลอดเอาหลอดชิม เป็นยังไง อร่อยแล้วเหรอ อร่อยแล้วเหรอโอเคแล้วใช่ไหม สรุปแล้วกลุ่มหนึ่งใช้น้ำตาลไปกี่ช้อน1ช้อน จำไว้นะกลุ่มหนึ่งใช้น้ำตาลไป1ช้อนบอกอร่อยแล้ว ได้ อร่อยจริงๆนะ อร่อยแล้วนะแน่นะ อร่อยแน่นะ หลังจากที่นักเรียนได้นะคะมาปรุงรสชาติของน้ำมะนาวโซดาไปแล้วนะแต่ละกลุ่มจะได้รสชาติที่มันไม่เหมือน
เหมือนกัน
กันนะบางกลุ่มชอบเปรี้ยวก็จะใส่อะไร
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวเยอะหน่อยแต่น้ำตาลก็ลดปริมาณลงบางกลุ่มชอบ รสอะไรหวานก็จะเพิ่มอะไรขึ้นมา
หวา นน้ำตา
น้ำตาลเพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มก็จะได้ส่วนผสมที่
ล ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไป นะคะถ้าเราอยากได้ความเปรี้ยวเราต้องเพิ่มอะไรเข้าไปคะ
มะนาว
เพิ่มน้ำมะนาวแต่ถ้าเราอยากได้ความหวานเราก็ต้องเพิ่มอะไรคะ
น้ำตา
โอเคนะคะเพราะฉะนั้นสรุปการทดลองวันนี้ก็คือการปรุงรส อะไรมีส่วนรับรสคะ
ล
ลิ้นของเราโอเคนะคะ
ี